คิดถึงอะไรก่อนเป็นเรื่องสำคัญเรื่องแรกเลยคะ
นิสัยแล้วก็หน้าตาครับ
อืม
นิสัยงานเราถึงว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย สามารถลึกซึ้งได้แล้วว่ะ
ไม่พูดมากไม่จุกจิกไม่โทรตาม
อ๋อต้องห้ามโทรตามเราด้วย ถ้าเกิดเราจะมีเพศสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราควรทำไงครับเบนครับช่วยบอกเพื่อนๆที่บ้านหน่อยครับ
ก็ควรป้องกันหรือศึกษากันให้ดีก่อนตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ป้องกันด้วยอะไรดีครับ
ทุกอย่างครับ
ไม่ใช่ถุงก๊อบแก๊ปนะครับ
อ่า
ครับ
สมมติว่าวันหนึ่งเรามีแฟนแล้วเราโตแล้วปัจจัยที่สำคัญเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
คบกันไปนานๆก่อนดีกว่าก่อนที่จะมีอะไรกันก่อนค่ะ
รูปลักษณ์อะไรที่สำคัญไหมสำหรับผู้หญิงจะได้บอกหนุ่มๆเขาไปด้วย
อืม
ก็ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวเลยเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดหน้าตาเหมือนกับปลาดุกชนเขื่อนนะคะ
อ้าวถ้ารักเราคนเดียวหรือเลี้ยงเราได้ก็โอเคค่ะ
ก่อนที่จะลงเอยกับใครจริงๆจังๆเนี่ยต้องมีอะไรมองอะไรสำคัญบ้างคะ
จะทำอะไรจะคบกับใคร ก็ให้คิดถึงพ่อแม่เราไว้ก่อนพ่อแม่เราจะเป็นที่เสียใจมากที่สุด
ค่ะ
กับที่เราผิดพลาดไปอนาคตเราหมดเลยค่ะ